สวัสดีครับ วันนี้นายหัวจะมาเล่าเรื่อง ว่าแล้ว เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่อง ของลูกชายของผมเองนะครับ ที่ว่าไปประสบพบเจอกับเรื่องหลอนๆมานะครับ ก็ จะขอย้อนกลับไปสักประมาณ 8 ปีนะครับ นะฮะก็ช่วงนั้นเนี่ยลูกชายเขาก็ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ2คนนะครับเขามาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาไปเที่ยวกับเพื่อนเที่ยวทะเลนะครับนะฮะเขาก็แถวรู้สึกจะไปแถวประจวบเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็เดินเที่ยวกับเพื่อน2คนนะก็กะว่าไปกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปถ่ายรูปทะเลถ่ายรูปวิวสวยๆแล้วก็ไปเล่นน้ำนะตามภาษาวัยรุ่นนะครับก็พอเขาไปแล้วเนี่ยเขาก็แบบคิดจะไปก็ไปกันเลยนะก็แบบดุ่มๆไปเลยก็ไม่ได้จองที่พงที่พักไว้อะเนาะ ทีนี้พวกเขาก็พอไปถึงไปแล้วเนี่ยเขาก็เอาละก็ไปเดินหาห้องเช่าเขาบอกว่าจะไปหาห้องเช่าที่มันถูกๆเพราะว่าก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปนอนอะไรอย่างเงี้ยนะก็กะว่าไปเที่ยวเดี๋ยวเล่นน้ำทะเลอะไรกันแล้วเงี้ยก็คงไม่ค่อยได้นอนก็กะว่าสักราคาถูกๆสัก600-700ก็พอเขาว่างั้นก็ ช่วงนั้นนะเนาะมันก็เป็นช่วงหน้าร้อนนะมันน่าจะเป็นพวกเป็นช่วงที่ไฮซีซั่นว่างั้น ก็ค่อนข้างก็จะแพงๆหน่อยนะพวกราคาค่าห้องอ่ะ เขาก็เดินหากันไปเรื่อยเนาะ ว่ามีห้องตรงไหนที่มันพอถูกๆบ้าง ทีนี้ก็ไปเจอกับไอ้วินมอเตอร์ไซค์เขาก็บอกก็เลยถามว่าเอาพี่ แถวๆนี้มันพอจะมีห้องพัก2คนบ้างไหมเนี่ย ก็เอาราคาถูกๆกันเนาะสัก600-700ไอ้วินก็บอกว่าเอ้ยมีน้องมีสิเดี๋ยวพาไปส่งแต่มันห่างไกลจากทะเลหน่อยนะเขาว่างั้นแต่ก็เดินไปถึงมันก็ไกลประมาณสัก 700-800 เมตรอะนะ แต่ก็เดินมาได้แล้วก็เดินมาที่ชายหาดเนี่ย ทีนี้ลูกชายก็โอเคนะก็ว่ามันไม่ไกลหรอกเราก็แค่ไปนอนแล้วก็เดินกลับมาได้ทีนี้พวกวินก็ ขับมอไซค์พาไปก็พาไปส่งนะครับ ที่ห้องพักนะห้องพักที่ว่าเขาบอกว่ามันมีนะ พอไปถึงแล้วเนี่ยก็เห็นเป็นตึกเป็นตึกประมาณ5ชั้นได้นะ ชั้นหนึ่งก็น่าจะมีสักประมาณ8ห้องเขาว่างั้น ลูกชายก็บอกว่าก็เข้าไปจองเลยนะก็ไปจองเขาก็บอกว่ามันมีว่างอยู่ชั้น4ห้อง2 เขาก็พอได้ห้องแล้วเขาก็ขึ้นไปนะเขาก็เห็นว่าห้องมันก็ไปติดเอาฝั่งถนนนะไม่ได้มองเห็นทิวเห็นทัศน์อะไรเห็นทิวทัศน์อะไรหรอกนะไม่มีวิวไอ้เจ้าลูกชายก็บอกว่าช่างมันเถอะไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้คิดจะ มานอนเขาว่าไง ก็เรา มาเนี่ยก็กะว่าเดี๋ยวก็ลงเล่นน้ำละ เดี๋ยวก็ไปถ่ายรูปเล่นละเดี๋ยวพอกลางคืนก็จะไปเดินตลาด เพราะว่าแถวชายทะเลก็จะมีตลาดกลางคืนเนาะมีของกินมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปอย่างเงี้ย ก็เขาวางแผนไว้อย่างนั้นนะเนาะ ทีนี้ขึ้นไปแล้วก็ไปสำรวจห้องเนาะเอาเสื้อผ้าไปไว้อะไรเรียบอะไรไปเสร็จแต่ก็แปลกใจ <laughs> ลูกชายก็บอกว่ามันแปลกใจนิดนึงไอ้แปลกใจตรงที่ว่าเอ๊ะทำไมห้องเนี่ยมันต้องตกแต่งด้วยสีแดง ฝาผนังก็แดงเอาม่านก็แดงรูปภาพตกแต่งโคมไฟก็สีแดง มันแปลกอะ ทากระทั่งผนังห้องน้ำก็สีแดง ตัดด้วยกระเบื้องสีครีมๆเข้ามาไงมันก็แปลกนะมันแดงทั้งห้องเลย มันก็แปลกแต่ก็ มันคงจะเป็นการตกแต่งห้องเขามั้งเขาว่าไงก็ไม่ได้ไปสนใจอะไร แต่เขาก็บอกว่ามันก็ขนลุกนะรู้สึกขนลุกขึ้นมาเหมือนกันพอนึกถึงทำไมต้องสีแดงทั้งห้องเนาะมันมีอะไรไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันหลอนในใจเหมือนกันนะแต่ก็ไม่คิดอะไรหรอกมันน่าหรือว่าเขาเป็นการตกแต่งเขาเองเราไม่ชินกับที่เราเคยเห็นแบบนี้มั้งอะไรเงี้ย ทีนี้ไอ้ห้องน้ำเนี่ยมันมีอ่างอาบน้ำด้วย แต่อ่างน้ำเนี่ยก็ดันเป็นสีแดง แปลกมากเลยปกติเนี่ยที่อื่นเนี่ยมันสีขาวเนาะนี่มันออกสีแดงสีแดงแดงเลือดนกเลือดนกอ่ะมันก็แปลกดี นี่ก็เลยบอกกับเพื่อนว่าเฮ้ย ไปเถอะเอาข้าวของไว้ดีกว่าเดี๋ยวไปเล่นทะเลกันดีกว่าไปเล่นน้ำกันก็เลยลงไปเล่นน้ำกันก็ไปเล่นกันจนเย็นน่ะเนาะ พอเย็นเสร็จแล้วก็เดินกลับมาที่ห้อง ไอตอนเดินทางเข้ามาเนี่ยก็มันเปลี่ยวไงพอตกเย็นแล้วมันเปลี่ยวอะเนาะ มันเปลี่ยวมันหญ้ามันก็ข้างๆทางก็รกๆสูงๆ เป็นซอยแคบๆเดินเข้าไปเนาะ ก็เห็นมีคนเดินบ้างเหมือนกันแต่ก็ไม่กี่คนเนาะเดินเดินไปมากัน ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยก็ดูเวลาก็ประมาณสัก6 โมงเย็น6 โมงกว่าแล้วว่างั้นนะทีนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นหน้าร้อนเนาะแดดมันก็ยังแรงมันยังจ้าอยู่อะเท่าที่เห็นน่ะนะ มันก็ยังไม่มืดเท่าไหร่ ทีนี้ลูกชายก็บอกว่าเอ้ย เดี๋ยวอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อกัน เดี๋ยวจะได้ไปตลาดเนี่ยกลางคืนเนี่ยจะได้ไปเดินหาอะไรกินกัน มันมีร้านให้กินให้ดื่มว่างั้น ทีนี้ก็ไอ้เจ้าลูกชายผมก็ เข้าห้องน้ำอาบน้ำเนาะลูกชายบอกเฮ้ยอยู่ๆมันเกิดขนลุกขึ้นมาขนลุกขึ้นมาซะดื้อๆกันนะไม่รู้มันเกิดนึกกลัวอะไรขึ้นมา ก็เลยเอาคว้ามือถือขึ้นมาเปิดเพลงดังๆเลยคิดว่าเอานะ อย่างน้อยถ้าไฟดับนะนึกในใจนะถ้าไฟดับอย่างน้อยโทรศัพท์เราก็ยังมีไฟสว่างสว่าง คิดไปนั่นแต่มันก็ไม่มีอะไรเขาบอกมันก็ไม่มีอะไร ไฟเฟยมันก็ไม่ดับหรอก ก็อาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วเพื่อนก็ ไปอาบต่อ ไอ้ช่วงเพื่อนอาบต่อนี่สิทีนี้ไอ้ ลูกชายเนี่ยเขากำลังแต่งตัวเนาะแต่งตัวบอกเดี๋ยวจะไปเดินกันแล้วอยู่เขาได้ยินเสียงเหมือนคนทุบกำแพงตึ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 งนี่ สักพักก็ดังอีกตึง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 ลูกชายก็ถาม เฮ้ยมึงเป็นไรเปล่าวะไงมันก็ตอบออกมา เป็นไรหรอกกูตบยุง ในห้องมียุงว่ะ ลูกชายก็บอกค่อยสบายใจหน่อยนึกว่ามีอะไร ก็แต่งตัวกันเรียบร้อย ก็ลงไปตลาดเนาะคืน ก็ไปหาอะไรกินกันดื่มกันนิดๆหน่อยๆไปจนเวลาล่วงเลยก็ไปประมาณสัก5 ทุ่มเศษๆแล้วมั้ง เนาะบรรยากาศก็มืดสนิทหมดแล้วอ่ะ แถวห้องพักทั่วไปก็ดูเงียบๆหมดแล้วเนาะ ก็ดูเงียบๆแล้วทีนี้ก็เตรียมกลับก็จะกลับห้องแล้วแหละตอนนั้นก็ออกมาจากร้านอาหารก็มาโบกรถเนาะมันมีรถสองแถววิ่งอ่ะแถวนั้นอ่ะคงจะวิ่งทั้งคืนอ่ะนะก็ขึ้นรถสองแถวกันพอขึ้นรถสองแถว ก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ย ที่นี่ห้องมันแปลกเว้ยมันแปลกว่ะกูว่ามันแปลก อยู่ๆแม่งทำไมมาแต่ง ห้องแดงไปทั้งห้องวะอะไรเพื่อนก็บอกเอ้ยมันไม่แปลกหรอกเขาคงแต่งห้องแบบให้มันเหมือนกันมั้งเนี่ยมึงคิดเยอะไปเปล่าเพื่อนมันก็ว่างี้ เพื่อนบอก เนี่ยตอนกูขึ้นไปอ่ะกูเห็นห้องอื่นเนี่ยมันก็แต่งมันเหมือนห้องเราแหละบางห้องสีเหลืองเนี่ย ผ้าม่านมันก็สีเหลืองมันคงแต่งตามๆกันน่ะ มันอาจจะคะสีอะไรกันเงี้ยให้ดูแปลกตาดีอะไรเงี้ยแล้วมั้ง มึงอย่าคิดมากนะว่าไงทีนี้ไอ้ลูกชายก็บอก ก็ลืมไปว่าไอ้เพื่อนมันเนี่ย นับถือศาสนาคริสต์เนาะมันก็ไม่ได้กลัวอะไรไม่ได้มีความกลัวอะไรแต่ไอ้ลูกชายเนี่ยก็เริ่มคิดบ้างแล้วแหละว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยก็ร้อนๆนะเนาะมันต่างที่ต่างถิ่นน่ะที่ไปอ่ะ เพราะว่าด้วยห้องสีแปลกๆด้วยอะไรเงี้ย ทีนี้เพื่อนก็บอกว่า เดี๋ยวจะไปร้านสะดวกซื้อสักแป๊บหนึ่งเว้ย มึงจะเอาอะไรเปล่าวะ เดี๋ยวกูจะไปซื้อเบียร์มาสัก2 ขวดเว้ยกินแล้วจะได้หลับสบายๆหน่อยต่อหน่อยอะไรเงี้ยว่างั้น ทีนี้ลูกชายก็บอกว่ามึงไปเถอะกูง่วงว่ะเดี๋ยวกูจะอาบน้ำนอนเลย แล้วลูกชายก็เลยอาบน้ำเสร็จก็นอนไปเนาะตอนนั้นเนี่ยก็มารู้ตัวอีกทีว่าได้ยินเสียงขวดเบียร์มันล้มเปล่ง กันกับพื้นเนาะมันเป็นพื้นปูนอ่ะ ลูกชายก็ตื่น มาด้วยความมืดนะเนาะก็มันเปิดไฟ โคมไฟหัวนอนอ่ะไว้แดงๆไอ้ไฟก็แดงๆสลัวสลัวเลยเหมือนกัน สะท้อนแดงๆอย่างนั้นนะแสง แต่ก็มันก็มีเสียงดังตึงๆตึงๆออกมาจากในห้องน้ำอีกแล้วตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยอะไรวะเพื่อนไปไหนวะหรือมันเข้าห้องน้ำ พอมองมาข้างๆอ้าวไม่เห็นเพื่อน สงสัยมันเข้าห้องน้ำก็เลยบอกว่าเอ้ยเร็วๆหน่อยเว้ยกูปวดฉี่ เสียงมันก็เงียบในห้องน้ำก็เงียบสักพักเสียงก็ดังอีกแล้ว ตึงๆตึงๆดังรัวขึ้นมาซะงั้นน่ะลูกชายก็ลุกขึ้นไปดูอีกก็ลุกขึ้นไปเลยเนาะก็กะว่าเดี๋ยวจะเปิดไฟดูสักหน่อยทีนี้ไอ้แสงสะท้อนจากโคมไฟที่มันมองเข้าไปอยู่เข้าไปในห้องน้ำด้วยเนาะก็เห็นเรื่อยๆพอเดินเข้าไปหน้าห้องน้ำนั่นนะไอ้ประตูห้องน้ำมันถูกเปิดอยู่แล้วครึ่งนึง มันเอียงอยู่เนาะ ก็แต่ในห้องน้ำก็ไม่ได้เปิดไฟอะไรอะนะ แต่มันแสงข้างนอกมันก็สะท้อนเข้าไปลูกชายบอกมองเห็นข้างหลัง เห็นเป็นผู้ชายนี่แหละ ยืนหัวโขกกำแพง ดังตึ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 งอย่างเงี้ยลูกชายก็ถามว่าก็คิดก็ว่าเป็นเพื่อนอะนะเฮ้ยมึงเป็นอะไรวะเนี่ยเมาแล้วเพี้ยนหรือเปล่า รีบๆออกมาสิกูปวดฉี่ว่ะเดี๋ยวกูจะเข้าไปฉี่สักหน่อยทีนี้ไอ้คนที่อยู่ข้างในมันก็ยืนเงียบเนาะที่ว่าเป็นเพื่อนอ่ะมันก็ยืนเงียบ แล้วสักพักเอาหัวโขกกำแพงอีกอ่ะตึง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 คราวนี้ก็ลูกชายคิดว่ามันแปลกแล้วไม่ใช่แล้วทำไมมันยืนอยู่อย่างนี้ทีนี้ก็กำลังจะหันไปเปิดไฟที่ห้องน้ำอ่ะเนาะเอื้อมมือไปกำลังจะกดเปิดแล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาจากข้างหลังนะเฮ้ยมึงเป็นไรวะทำอะไรดังอยู่ได้กูจะนอนไอ้ลูกชายก็ว่าเอ๊ะเสียงนี้มันเสียงเพื่อนมันนี่ว่ะดังมาจากเตียงแต่บนเตียงก็ไม่เห็นมีคน ลูกชายก็เลยเปิดไฟเลยแปะอ้าว เห็นเพื่อนนอนอยู่ข้างเตียง ฝั่งระเบียงนู่นน่ะนอนเมาแออยู่เลยทีนี้ก็นึกในใจแล้วอ้าวแล้วในคนไอ้คนที่อยู่ในห้องน้ำเป็นใคร ก็รีบวิ่งมาเลยนะวิ่งมาหาเพื่อนเฮ้ยมึงตื่นตื่นรีบมาเขย่าเลยตื่นตื่นผีหลอกแล้วผีหลอกแล้ว กูไม่อยู่แล้วอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยทีนี้เพื่อนมันก็แบบเมาเมาเดินนะสะอ้อสะแอนะผีอะไรก็มึงตาฝาดแล้วกลัวขึ้นสมองเลยนะมึงอ่ะ ลูกชายก็บอกกูจะออกไปหาที่นอนที่อื่นแล้วนอนไม่ได้แล้วที่เนี่ยเพื่อนก็พูดว่าโอ้ยก็อีก 2-3 ชั่วโมงเองเดี๋ยวก็เช้าแล้วมึงต้องทนนอนไปเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปหาที่อยู่กันใหม่ลูกชายก็บอกโอ้ยมันจะไปทนได้ไงวะเนี่ยทีนี้มันก็เลยเปิดไฟเนาะ เปิดไฟพอเปิดไฟปุ๊บดูในห้องน้ำมันก็ไม่มีใครละ ทีนี้ก็อยู่ทนมาจนเช้าเนาะพอเช้าปุ๊บก็เช็คเอาออกกันเลย ไม่อยู่แล้ว ทีนี้ไอ้เพื่อนก็บอกว่าไอ้เพื่อนก็เดินมาก็มองหน้าบอก กูถามมึงจริงอ่ะมึงเห็นอะไรไอ้ลูกชายก็บอกว่า ก็เห็น คนเอาหัวโขกอยู่ในห้องน้ำอ่ะตอนแรกกูนึกว่ามึงที่ไหนได้ไม่ใช่เลือดอาบเต็มเลย เพื่อนมันก็หัวเราะขึ้นมา มันบอกว่ามึงเห็นแค่นี้นะตอนกูอาบน้ำเนี่ยกำลังจะเปิดน้ำอุ่นใส่อ่างเลยกะว่าจะลงนอนแช่ให้สบายซะหน่อยกูมองผ่านกระจกกูเห็นผู้ชายนอนแช่อยู่ในอ่าง เลือดอาบเต็มเลย ขนาดกระจกเป็นฝ้านะ กูเอาผ้ามาเช็ด พอเช็ดปุ๊บมันหายไป ทีนี้กูก็ไม่รู้จะทำไงเว้ยเนี่ยแหละกูก็เลยไปซื้อเบียร์มาเนี่ยกะกินให้เมาหลับไปเลยอ่ะจะได้ไม่คิดมาก แต่ตอนกูกลับมานะที่ซื้อเบียร์กลับมาแล้วเนี่ยกูเห็นชัดเลยเว้ยเห็นว่าผู้ชายคนนั้นนะมันยืนเอาหัวโขกกำแพงอีกในห้องน้ำอ่ะเลือดเต็มเลยหันมายิ้มให้กูด้วยแต่กูเห็นมึงนอนหลับอยู่อ่ะ กูก็เลยรีบกินเบียร์ย้อมใจจะได้หลับๆไปเว้ย ลูกชายก็บอกว่า โอ้ฟังมาแค่นี้ก็ถือว่านับถือน้ำใจมันเลย ที่มันไม่ทิ้งวิ่งหนีไปซะก่อนเนาะปล่อยให้นอนอยู่คนเดียวเนาะ มันก็เลยบอกว่าเฮ้ยแล้วมันทำไมไม่ปลุกกูวะเพื่อนบอกว่า เฮ้ยถ้าปลุกเวลานี้แล้วเกิดมึงอยู่ไม่ได้แล้วมันต้องไปอยู่ที่อื่นจะไปไหนล่ะ ดึกดื่นแล้วเรามาต่างที่ต่างถิ่นปล่อยให้ผีหลอกเว้ยดีกว่าไปโดนวัยรุ่นเจ้าถิ่นเล่นเว้ย พอมาถึงตรงนี้ก็พูดไม่ออกเนาะ ก็เลยบอกว่าถ้าเจอแบบนี้ มันก็ต้องทนนอนนะเนาะ ทนนอนก็ค่อยไปหาที่อยู่ใหม่เอาเนาะเจอผีก็ดีก็เจอคนที่คิดไม่ดีหรือว่าไปมีเรื่องมีราวกันเนาะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่หลอนๆนะที่ลูกชายเจอมาจากการไปเที่ยวทะเลเนาะ ก็แต่ละห้องก็อาจจะมีวิญญาณมีสัมภเวสีต่างๆที่ได้สิงสู่อยู่ณที่แห่งนั้นเนาะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับและก็ขอให้รับฟังไปในทิศทางของความบันเทิงนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปต่อไปของทุกวันพระนะครับและอย่าลืมไปทำบุญให้กับผีด้วยนะครับอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย สำหรับ EP นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ